เออมึงเงินเท่าไหร่ละ
หก
หกพัน
อืม
โอ้โหกว่าจะได้เล่นดอมึงต้องเล่นทุกวันนะ
ผมคงไม่มีหกหมื่นหรอก
มึงต้องเล่นทุกวันนะ ใช่ฟาร์มปะ
ไม่ได้
ถ้ากลับอย่าทะลึ่งมาแย่งเอฟกูนะไอ้สัตว์
สกัดฟาร์มเหรอ
หนึ่งทีไอ้สัตว์
เอ้ยควายเอ้ยกว่าจะเกิด อุตส่าห์ฟันร้อยมันงัด
บอกดิบอกดิ
เอาบวกดีบวกดีพี่บวกบวกดีได้ได้ได้ โอเมนมาของผมวะ ฟอเรนติโนไปตัดบัฟ เอาคลิปกลางหมดเลยนะ
มาไปด้วย ถ้ามีปัญญาก็เอาไปดิควาย
มีขอโทษที
อ่าว่าบัฟนะโทษที เฮ้ยเฮียเบาไป พี่ไม่ได้ใส่รุนนั้นหรอวะรุนไม่แค่เจ็ดสิบเองไม่แรงเลย ถ้าออกรองเท้าต้นเวทเมื่อกี้ได้เอ๊ะถ้าออกรองเท้าเจาะเวทเมื่อกี้ได้สองตัวเลยด้วย รองเท้าต้นเวทมาแม่งเบาที่มาเลย ได้มันดิขาป้อมดิ ตัวมาเลยไปดิ
แป๊บตีอยู่
มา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  มาดิมาดิพุ่งเข้าเลยเดี๋ยวกูแจ้งให้
ตัวตัวอย่างช้าเลย ได้แล้วนะ
มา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  โต
ได้หมดได้หมดได้หมด
งานดิ
งัด
ไอ้ป้อมไอ้ป้อมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยป้อม
ให้คนละป้อมแล้วพี่
<laughs> ไม่ใช่ ตีป้อมดิ
เออ พวกมันทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
นั่นโดนตัดยาโซโลคิวไง
ไม่ผมจะพุ่งออกมาไงนานแต่ย่าแม่งอยู่บัฟฟ้า
โอ้นาคอยกากเกินนะครับน้องๆอืมแข่งกับเปล่าใครได้
สองคิวอะงง
วี พี เอาเปล่าเปล่า
ไม่ครับเพนเพนมันตัวโกงครับ
เอาเอาเปล่า อ๋อ
พูดน้องๆหนูๆรู้
ลำร้อง ลำร้องครับอืม
คนแบบแรงแบบแรงโกแรงแคทอะไรยังไม่รู้หรอก ขุนหมาไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนชนยาขัดเฮ้ยโดนนาตายาขัดอันตีออกแล้ว
งง
ไอ้เหี้ย
โอ้งง
เออ คนเองกูแตกไอ้เหี้ยปลาถอกไม่โดน
อ๋อ
เหี้ยนาตาย่าแม่งเล่นเป็นอยู่นะเว้ย
เดินช้าชิบหายเลยเป็นดิแม่ง skill สองดักหน้าผมแล้วก็ตั้มเลย
รอคลิปกูด้วยไอ้สัตว์กูโยนที่ผายไปมึงไปตัด เอ้ยมันหกเปิดแมปปะวะ
อุ้ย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 
มันเปิดแมปปะวะ
โปโปพี่โปโป อุ้ยอุ้ย ปั๊บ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 เอ้ย
อะไรอะโอ้อะไรอะโอ้ลาบเกิน
พุ่งติดเอ้ย อันนี้กูรู้น่ะกูรู้น่ะจะทำไร กูรู้น่ะกูรู้น่ะ นครพี่มันผิวที่สุดตำบลนี่น้อง ล้ำว่ะล้ำว่ะ
ได้ข่าวว่าเล่นเป็นเหรอมึงอะได้ข่าวเล่นเป็นเหรอไอ้สัตว์
รัดอุ้ยไม่ได้
อะไรอะรักโอ้ เทปช่วยบอลเลนดิ
วับกลับแล้ว
อันนี้มาดิโอ้มันจะตามมาแล้ว
มันก็จอก งัดโดน
โอ้ลาละโอ้เกิน
ไม่ได้ล้าครับเขาเรียกว่าช่วย
แม่งน่าจะออกจอเวทเหรอ เลือดป้อมที่ห้าอะไรวะ
เลยมึงอืม
ถ้าไปน้องก็ไม่ฟินไอ้ทำยังไงน้องก็ไม่ยอมแต่หากเป็นน้องพี่ก็จะยอม ก็มาดิครับ ชิวๆอะ
เอ้ยได้ปลาฟ้าด้วย พี่ต้องเลยมึงอืม
โดนแม่งหัวร้อนเหรอวะ
ดวงมีบัฟใช่แล้วพี่ แม่งมันตีบัฟแล้วมันก็วิ่งเข้าป้อมกลาง ผมพุ่งเข้าไปกดผนิตฟันปั้งแตกเลย โอ้ดูเลือดโคตรแรงเลยนะโคตรกู
จิมมี่ผู้ไม่ชุบเพี้ยอะไรเลย <laughs> ตัวเคลียร์กลางให้ด้วย
จัดไปพี่ชาย มันเสียเตะแล้วนะมันได้ยาก
กูว่ามึงแหลกกว่านาตาย่ากูว่ามึงแหลกกว่าเพื่อน โหดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แรงไดมอนด์มันกาก
ก็เลย
ตีตะป้อมตีตะป้อม
โอ้โห ไม่น่าเข้าเลยกู พี่ต้องเลยนี่เอง ไปต้องขอไม่เป็นเรื่องยังไง เอาพออะไรกูไปได้นอนนั่นอะ
ง่วงหรือเปล่า มันมันตีไปยัง
ไป
โอเมนอะ
เอาติดไปแล้ว บนบนบน
มาดิมาดิ รอรอรอมันเข้าตีป้อมก่อน
มันไม่ตีดิ
มันไม่ตีวะไปเลยเคลียร์เลย
ขอเทพปัญญาสีทองหน่อย
เอาปะเปล่าไอ้สัส
เอาพี่
ไม่ให้โดนกูด้วยนะ ดีเลือดก่อน น่าจะรุน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดูเลือดมาวะ
เก็บดีสัตว์
เลือดกูไม่มีนะ เอาบอมบนดิ
อุ้ยอย่าล็อกกูอย่าล็อกกูควาย
ใส่เลย
ขอฟันที
โอเมนน่าจะเล่นเป็นนะดูสกินดิ
อืมเป็นเลยล่ะควายเอ้ย นี่คือที่มาของคำว่าโง่นะครับ
ทิปเปิลโง่ ออกอะไรดีอะครับ
ไปช่วยปะ
กูปิงอะโต
ไม่ได้อยู่ครับ
โตกูปิงว่ะ มึงปิงวะ ไวไฟเป็นไรเนี่ย
เอาฟอเรนมานะ
โอ้โหไวไฟแดงเถือกเลย เอาดิเอาดิ
ฟอเรนไม่มาอะไรควายสกัดแทงดิ แทงดิสัตว์แทงดิสัตว์เอ้ยแล้วให้กูแทงเพื่อ ไอ้พวกโง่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  กูแทงเกือบตายเลยสัตว์สกัดอย่างโง่
ไม่มึงเข้าไปตีป้อมก็จบแล้ว เป็นปะเนี่ย
เพื่อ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 เสือกเพื่อเสือกเพื่อ
มาดีสัตว์มาดี
ไม่ให้สกัด
โอ้ยกากเกินไอ้เหี้ย
เขาเล่นโง่ไอ้ควาย
โอ้โหกูตีป้อมสองทีแตกเลย
เออกูรู้อยู่เรากลัวมังกรไอ้ควายก่อน
สะเก็ดขี้สะเก็ดขี้สะเก็ดขี้
เออ มึงให้กูตีไงซัดไฮยาเตะหมา เอา อย่างวะ
ตีมังกรไปดิ
เออตีมังกรก็ได้ ซอยซอยซอยหลบปั๊บไม่ได้มันไม่มีสกิล เออเฮ้ยต ปั๊บปั๊บปั๊บ
สกัดมันเอาของ damage เหรอมันไปดักเหรอวะ
ไอ้ข้างหลังปั๊บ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 
สกัดออกตัดเลือดได้วะไอ้เหี้ยตัดแม่มันหรือเปล่า
ปั๊บปั๊บ
ไอ้เหี้ยสกัดออกตัดเลือดวะตัดเลือดใครวะ
ปั๊บปั๊บ
โยกไปเอามังกรดิโยกไปเอาของดิ
ปั๊บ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 
โตโยไปปิดโอมินดิ
อะไร
โยไปปิดโอมิน
โอเมนอยู่ไหน
ไปเอามังคองดิโอ้
โอ้โคตรแรง ใครตีผมได้
มันก็รวยแล้วตีคนเดียวก็ได้แล้ว
ไม่ได้พี่ผมตีครั้งนั้นก็เกือบตาย
โอ้โหนะมึงเล่นเป็นปะเนี่ย
เขามาล้วงไปโอไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหกากเกิน
ได้คิแนกได้คิแนกผมได้คิแนก ได้คิแนกก็ได้ดิ ไปพี่สวย ไปเอ้ยฟอเรนจะโดนติมมี่โซโล่คิว
สกัด เหี้ย
หรือเป็นเพราะพี่มันเลยไม่อิน แต่ใจมันคงไม่เป็น
เอาของดิ
คือชีวิต แต่ว่ามันผิดที่อายมันบอก อัตทัสลีใครเปิดอ่ะ
ก็มึงแหละมึงมีดูดเลือดไอ้สัส
อุ้ยแหลก เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว ไม่มีใครตามเลยจ้า
พูดอะไรไม่ฟังไอ้เธอเป็นคนยังไง ป่าเหี้ยมันก็เอาของคนเดียววะโอ้ โดนหลบอีกไอ้สัสเออหรือเปล่า โยเฟี้ยวเหรอหรือว่าเท่เหรอโดนหลบอะเนาะ
เอ้าเราจะได้ไม่ต้องโดน skill
ใช่ไหมรุนดูดเลือดตั้งที่หกยังจะกลัวอีกเนาะ
สิบสามเถอะ
มึงดูมึงมีโอมิอาร์มกันนี้มันบวกตั้งเท่าไหร่เกือบ ห้าสิบแล้วมั้ง
โอมิอาไม่บวกดูดเลือด
บวกมั้งไอ้สัตว์ดูทับหน้าให้มึงไปอ่านดิควายดูเลือดแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ปล่อยมังกรไหน
ได้ดิไวโอเนี่ย
โอ้โหไอ้ควายเอ้ย
โอ้ยมึงอะไรเหี้ย
ไอ้มี่แม่งสตันนี่เลยวะ
โอ้
โอ้สิบสี่คิว มังกรกูก็ไม่ได้ปล่อยอีกเออ ดักตีครับดักตีปอดดักตีปอดพี่โอเมนจะจบไอ้ผมเกิดไม่ต้องเอากลับมา
มันจะจบมันก็จบไปเถอะไอ้เหี้ยสกัดก็อยู่ตรงนั้น
มันโง่ไงไงโดน solo queue ไปพี่พี่พี่ก็ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ไม่โดนหรอก
พี่ปล่อยมันจะไปเตือกดี
กูไม่ใช่มึงไอ้เหี้ยเล่นนี่มึงเล่นปลาหมึกแล้วมึงหนีเพื่อนนะ ไอ้เหี้ย
ตอนไหนมันผม
ปล่อยของยัง ของเสียไง
มันปล่อยไม่ได้ผมตาย
โอ้
ปล่อยมันดีเออ
มึงอย่าเล่นเลยเหี้ยกูบอกแล้วให้เลิกเล่นนาคอสมึงอะเอ้ย
โอ้โนหนึ่ง
โอ้โหเหี้ยวันนั้นก็โง่ยิ่งเลยยังจำได้อยู่เลย จบเป็นไงวะเนี่ยเหี้ยแครี่โง่เนี่ย
มันโง่ทุกตัวดูฟอเรนเป็นยืนวาร์ปที่อะไรไม่เก่งนะกูไม่จำแอค
เออเนาะกูยังไม่แอคเลยเหี้ย พวกดีบ้างปะ
เอาไอ้เหี้ยพุ่งกับหลังกู ผมผมเอาติมี่ผมเอาติมี่
ช่วยกูด้วย
ผมไม่ช่วยพี่ผมไม่ช่วยผมไม่ช่วยผมมีน้ำใจ
มาดิไม่ต้องไม่ต้องจำเป็นอะ ไม่จำเป็นมาดิพอเกิดก็มีมาดิ มาดิยึดแม่ไม่จำเป็นนะครับโอ้โห
ปั๊บปั๊บปั๊บมาดิมาดิโอ้โห อืออือ ครับบอกพี่ครับบอกอีปอ
ไม่จำเป็นนะครับอืม ยี่สิบบวกครับน้องๆ
ลงคลิปพี่
โอ้โหยี่สิบบวก กิจงานหรือเปล่า
เก่งงานเก่งกว่านี้
โอ้ กิจงานเก่งกว่านี้นะโอ้โห คลิปก็คงลงทุกวันนะครับ ไอ้เหี้ยตบแรงเดมอนพูดจังเลยสัสเลย ตบแค่แรงเดมอนจะไปเทียบกับกิจงานแล้ววะ
มันก็มีสมองอยู่
มันก็มีสมองไม่งั้นมันไม่ฆ่านาคอสเราได้หรอกเนาะ แล้วนาคอสเราไม่มีสมองวะ
<laughs>
นาคอสเราไม่มีสมองนะ
เคนก็ตายหนึ่งตัวนะ
อ๋อ ทำไมอะ
ฟอเรนนะฟอเรนวายอะฟอเรนแจกเยอะสุดแล้ว กลาง
damage สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
เอ้ยคือใครคะแนนอันดับสองวะ
กัดระดับสอง
ใช่เหรอ